บทบาทการเป็นพนักงาน อันดับแรกนะคะ อุตสาหกรรมคือ กระบวนการแปรรูปหรือการผลิตสิ่งของจากวัตถุดิบ ให้เป็นวัตถุดิบใหม่ เพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้ตามวัตถุประสงค์ โดยการใช้เครื่องจักรแรงงานคนในการผลิตตามมาตรฐานของแต่ละผลิตภัณฑ์นะคะ เช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้เกิดการดำเนินการที่เป็นระบบ มีสายการดำเนินธุรกิจที่ชัดเจนเป็นขั้นตอน จะต้องมีการจัดลำดับขั้นตอน และสายการบังคับบัญชาเพื่อให้เกิดการดำเนินงานในสถานประกอบการได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อสร้างผลผลิตที่เป็นมาตรฐานเดียวกันในทุกๆชิ้น ต้องใช้บุคลากรที่มีความสามารถในแต่ละระดับที่ต่างกัน เพื่อความสำเร็จในแต่ละงานแต่ละบทบาทนะครับ บทบาทหน้าที่ของคนในอุตสาหกรรมมีอยู่ 3 ระดับนะครับ ตอบคำถามก่อนนะครับ อุตสาหกรรมคืออะไร บทบาทหน้าที่มีอยู่ 3 ระดับนะครับ ระดับที่ 1 ก็คือบทบาทหน้าที่ของพนักงานหรือ role of staff 2 ก็คือบทบาทหน้าที่ของหัวหน้างานหรือว่า supervisor นะครับที่เราเรียกสั้นๆ 3 บทบาทหน้าที่ของผู้จัดการหรือ manager นะครับ บทบาทหน้าที่ของพนักงานนะครับ 1. ทำงานตามมาตรฐานในการทำงาน 2. รักษามาตรฐานด้านคุณภาพของงาน 3. ปฏิบัติตนตามข้อกำหนดด้านคุณภาพ 4. ปฏิบัติตนตามข้อกำหนดด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับ 5. ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบขององค์กร 6. ปฏิบัติตนตามคำสั่งของหัวหน้างานที่ชอบด้วยกฎหมาย กฎระเบียบ ประเพณี วัฒนธรรม อย่างเคร่งครัดนะครับ ข้อที่ 7 พัฒนาความรู้ความสามารถในการทำงานและการแก้ไขปัญหาของงานนะครับ นี่คือ 7 ข้อ 7 บทบาทของพนักงานนะครับ ตอบคำถามข้อที่ 2 จงบอกหน้าที่ของพนักงานมา 3 ข้อเนาะ บทบาทหน้าที่ของหัวหน้านะครับ ข้อที่ 1 มีหน้าที่ในการพัฒนาความมั่นใจของตนเอง จากบทบาทของหัวหน้านั้นจะต้องเป็นผู้บริหาร ในขณะเดียวกันจะต้องตกอยู่ในภายใต้สายตาของคนอื่นตลอดเวลานะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด โดยอาจจะเริ่มจากการพัฒนาบุคลิกภาพภายนอกของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาด การแต่งกาย ทรงผม ซึ่งจะส่งผลในภาพลักษณ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็สิ่งลำดับต่อไปก็คือการพัฒนาสมาธิภายในให้นิ่งไม่ตื่นเต้น เช่น การพูดในที่ประชุมทีม การนำเสนอต่อที่ประชุม ถ้าเราทำบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ เราก็จะเกิดความมั่นใจในตัวเองนะครับ ข้อที่ 2 หน้าที่ในการพัฒนาความเป็นผู้นำของตัวเอง ความเป็นผู้นำเป็นสิ่งที่เชื่อกันว่าสามารถพัฒนาได้เนาะ แต่ต้องพัฒนาจากภายในสู่ภายนอกนะครับ เราไม่สามารถที่จะมาสอนหนังสือ และทำให้คนสามารถเป็นผู้นำได้ ทั้งนี้ความเป็นผู้นำเนี่ยเป็นสภาวะของภายในจิตใจ ที่จะต้องขับเคลื่อนและส่งผลการแสดงออกทางพฤติกรรมภายนอก ข้อที่ 3 หน้าที่ในการวางแผนและการจัดการองค์กร ในบทบาทนี้ของหัวหน้านั้นจะต้องมองภาพรวมของงานในระบบของตัวเองนะครับ เป็นหัวหน้าต้องมองภาพในหน่วยงานของตัวเองให้ออก รวมถึงการมองภาพรวมของแผนกต่างๆที่เราต้องการประสานงานด้วยนะครับ ว่าแผนกนี้ทำงานเกี่ยวกับอะไร แผนกนี้ต้องทำอะไรบ้าง ถ้าเราจะติดต่อเรื่องการเงินเราต้องไปที่แผนกไหนอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อให้แผนงานที่เราวางไว้บรรลุล่วงตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายนะครับ 4. หน้าที่ในการสื่อสาร หากจะบอกว่าตนเองไม่ชอบพูดไม่ชอบสื่อสารกับใคร แต่ถ้าเราเป็นหัวหน้านะครับ หน้าที่หลักของเราก็คือการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นในทีมตัวเอง ในระหว่างทีมหรือแผนกอื่นๆ ในการติดต่อประสานงานนะครับ ประกอบด้วยการสื่อสารที่เป็นคำพูดหรือเอกสารนะครับ การทำเอกสารไม่แนะนำให้ทำเป็นภาษาพูดนะครับ ให้ใช้เป็นภาษาเอกสาร ภาษาราชการ ภาษาทางบริษัท ภาษาเขียนนะครับ ไม่ใช่ภาษาพูดนะครับ ข้อที่ 5 หน้าที่ในการสร้างทีม ด้วยความจำเป็นในการสร้างความสำเร็จจะต้องทำงานร่วมกันกับผู้อื่นนะครับ การควบคุมให้คนอื่นทำงานร่วมกันหัวหน้าจึงจำเป็นต้องสร้างความเป็นทีมให้เกิดขึ้นในหน่วยงานของตัวเองก่อน สร้างความน่านับถือ การเป็นตัวอย่างที่ดีของตนเอง เมื่อเราสร้างความเชื่อมั่นและความศรัทธาได้แล้ว ก็กำหนดทิศทางเป้าหมายร่วมกัน หัวหน้าจะต้องสื่อสารเป้าหมายของภารกิจ และมั่นใจว่าทุกคนเข้าใจเหมือนกัน เข้าใจตรงกันว่าเป้าหมายของเราคืออะไร ภารกิจของเราคืออะไรนะครับ ข้อที่ 6 ทำหน้าที่ในการจูงใจทีมงาน หัวอกเดียวกันนะครับ หัวหน้ามีหน้าที่สร้างแรงจูงใจให้กับคนในทีม ดังนั้นหัวหน้าจะต้องทราบธรรมชาติบริบทของลูกน้องหรือว่าคนในทีมงานของเรานะครับ ว่าแต่ละคนมีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วเราก็นำจุดเด่นของแต่ละคนเนี่ยมาเป็นแรงจูงใจได้นะครับ ข้อที่ 7 หน้าที่ในการบริหารเวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาล ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้นะครับ ดังนั้นหัวหน้าควรที่จะกำหนดขอบเขต กรอบเวลาว่าเรื่องไหนสำคัญให้เอาขึ้นก่อน กำหนดระยะเวลาว่าเรื่องนี้ต้องส่งภายในวันนี้ บังคับ ไม่ถึงกับบังคับ แต่เป็นการตกลงกับทีมงานของเรานะครับ ว่าต้องส่งตามกรอบเวลาเพื่อให้ทันกับแผนงานและเป้าหมายที่เราได้วางไว้นะครับ ข้อที่ 8 หน้าที่ในการตรวจสอบและตัดสินใจ เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ในปัจจุบันที่หัวหน้าที่ไม่สามารถละเลยได้นะครับ การตรวจสอบในระบบเอกสารต่างๆ รับทราบข้อมูล ตัดสินใจ เพื่อก่อให้เกิดความราบรื่นในหน่วยงานนะครับ ถ้าลูกน้องมีปัญหา หัวหน้าก็ต้องมีการตัดสินใจแล้วก็ช่วยลูกน้องแก้ปัญหานะครับ ข้อที่ 9 หน้าที่ในการแก้ไขปัญหาอันนี้คือที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายในกระบวนการนะครับ ทุกคนสามารถเสนอความคิดเห็นออกมาได้นะครับ หัวหน้าก็รับฟังแล้วก็ชี้แนะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำช่วยลูกน้องแก้ไขปัญหานะครับ คติพจน์ของหัวหน้างานจงใช้ความแตกต่างของบุคลากรสร้างความสำเร็จในองค์กรและตัวเองนะครับ ต่อไปเป็นบทบาทหน้าที่ของผู้จัดการ ข้อที่ 1 หน้าที่ด้านการบริหารจัดการ เช่น การนำนโยบายมาเป็นดัชนีชี้วัดผลงาน หรือความสำเร็จของงานนะครับ การจัดทำงบประมาณ การรายงานผล และการรายงานข้อมูลการสื่อสาร และการประสานงานนะครับ ข้อที่ 2 หน้าที่ด้านทรัพยากร การจัดสรรบุคลากร การประเมินผลงานและสมรรถนะงานนะครับ ข้อที่ 3 หน้าที่ด้านการทำงาน การบริการ การขาย เป็นการดำเนินงานให้เป็นไปตามเป้าหมายด้วยกลยุทธ์ต่างๆนะครับ โดยการควบคุมต้นทุนและการหาแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน รวมทั้งการแก้ไขปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาว ตลอดจนการพัฒนากระบวนการด้วยเครื่องมือทางวิชาการต่างๆนะครับ ข้อที่ 4 หน้าที่ด้านให้คำแนะนำนะครับ การฝึกอบรม เป็นการกำหนดแนวทางด้านการพัฒนาบุคลากร และการเสริมสร้างทักษะในการทำงาน ด้วยการโน้มน้าวและสร้างแรงจูงใจนะครับ ข้อที่ 5 หน้าที่ด้านคุณภาพ ความปลอดภัย สิ่งแวดล้อม ต้องมีการเข้าใจกลยุทธ์ในการทำงาน เพื่อรักษาระดับคุณภาพ และการพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นนะครับ ควบคุมให้มีความปลอดภัยในการปฏิบัติงานของบุคลากร รวมถึงการจัดการสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ คติพจน์ของหัวหน้า รู้ในงานอย่างแยบยล ดูคนออก บอกคนได้ ใช้คนเป็น เน้นทีมงาน สานแผนกลยุทธ์เพื่อความสำเร็จนะครับ ไปทำแบบฝึกหัด ครูให้แบบฝึกหัดเป็น Google Form อยู่ใน Classroom เมื่อทุกคนดูวิดีโอนี้เสร็จแล้วก็ทำแบบฝึกหัดได้เลยนะครับ ไว้เจอกันบทหน้านะครับ บ๊ายบาย